อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาในเกม TABS หรือว่าเกมบักตัวอ่อนกันเลยแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาสร้างตัวละครน้องหมูเด้งสุดดังของคนทั่วโลกนะฮะซึ่งก็บอกเลยว่าตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับนะสำหรับตัวละครนี้คนที่สร้างนั่นก็คือน้องลาโค เจ้าเก่าเจ้าเดิม คนเดียวที่จะสร้างตัวละครแบบนี้ได้นะฮะเออดูดิโอ้โหทำไปได้ไงวะเนี่ยดูดิโอ้โหในคลิปคลิปนี้นะครับนะผมย่อให้สั้นที่สุดแล้วแต่ที่จริงนี่น้องเขาน่าจะทำเกือบสองชั่วโมงเลยนะครับมาเห็นน้องบอกว่าสำหรับหมูเด้งเนี่ยมันทำยากมากเลย เออนะฮะโอเค เดี๋ยวเราไปปรับแต่งเพิ่มกันเลยดีกว่า ลุย
สวัสดีครับ หมูเด้ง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  ผมคือหมูเด้งครับ
ไม่เอากูไปพากเสียงนี้ไม่เอาเสียงนี้แม่งพากยากเอาล่ะอันดับแรกเปลี่ยนชื่อแกก่อนเลย อ่ะโอเคเปลี่ยนชื่อแล้วหมูเด้ง
หมูเด้งคุณมีพลังอะไรล่ะครับท่านผู้ชม
แกไม่ต้องพูดแกอยู่นิ่งๆทำตัวเป็นหมูเด้งต่อไปให้ชาวโลกนั้นได้รู้สึกถึงความน่ารักก็พอ
โอเคครับ
เฮ้ยกูรำคาญไว้ดิดิหมุนแม่งเลยเอ้ยเดี๋ยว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  หมูเด้งหน้าที่ เดี๋ยวก่อนหมูเด้งหมดเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งติด
หมูเด้งแกเป็นไรอ่ะ
ลมบ้าหมูครับผมเป็นลมบ้าหมู
หมูเด้งหมูเด้งเป็นลมบ้าหมูชักกระตุกได้ด้วยเหรอวะเนี่ย
ใช่แล้วครับผมกำลังจะเออเลิก
อ้าวโอเค
ผมหายดีแล้วครับ
ผมไม่รู้เหมือนกันว่าหมูเด้งควรมีพลังอะไรอะท่านผู้ชมเพราะดูจากความสามารถของมันแล้วดูมันดิมันทำอะไรได้เนี่ยไอหมูเด้งเนี่ยดูมันดูมัน ดูมันนี่ดูมันขู่นี่ขู่แล้วใช่ไหมเนี่ยเนี่ยฉันจะจับแกไอหมูเด้งขอจับเลี้ยงหน่อย
อย่ามายุ่งกับกู
อ่ะอันดับแรกเอาเป็นเลือดหมูเด้งเท่าไหร่ดิผมควรให้หมูเด้งเลือดเท่าไหร่อ่ะเอาหมูเด้งเลือดเท่าไหร่หนึ่งหมื่นดีไหมนี่หนึ่งหมื่นส่วนไซส์นี่ก็ ลดลงมาอีกได้ไหมศูนย์จุดห้าได้ไหมอ่ะจิ๊บติ
หมูเด้งครับหมูเด้งหมูเด้งนะหมูเด้ง
โอ้ยหมูเด้งโดนทุรกรรมโอ้หมูเด้งโอ้ โอ้โหไอ้นี่ก็ปล่อยไม่ยั้งเลยโอ้ไม่สนใจหมูเด้งไม่สนใจไม่สนใจไม่สนใจ เอาล่ะต่อมาลองให้หมูเด้งมีพลังซูเปอร์แมนดูดิเป็นไงวะ
หมูเด้งบอกหมูเด้งของขึ้นแล้วนะ
เป็นยังไงวะ
หมูเด้งของขึ้น
โอ้พวกเราหมูเด้งมันมันกลายพันธุ์มันกลายเป็น ซุปเปอร์ฮีโร่ หมูเด้ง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 พลังเขาเหนียวไม่ใช่ละเฮ้ยท่านผู้ชมเอาพลังอะไรดีให้หมูเด้งอ่ะคิดไม่ออกนี่เอาเป็นนี่ไหมเทพเจ้าหมูเด้งถือซีโฟ
หมูเด้งไม่อยากทำร้ายใคร
ไปหมูเด้งจัดการมัน
ได้เลยครับ
ตีโยนโยนซีโฟใส่ตัวเอง เอ้ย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 ช่วยด้วยไอ้นี่มันดูดเลือดผมไอ้นี่มันดูดเลือดผมโอ้เลือดหมูเด้งแม่งเหม็นมากเลยโอ้เลือดหมูเด้งมันทำร้ายฉันแอะอ้าวค้างคาว แจ็คคุณแรกกูตาย อ่ะหมูเด้งแม่งถือกาตาน่าดูดิหมูเด้งคาตาน่า หมูเด้งมาแล้วครับหมูเด้งจะสับมัน นี่แน่โอ้ใครแพ้หมูเด้งกูบอกเลยว่าคนนั้นชีวิตตกอับทั้งชาติอ่ะ โอ้ยมีคนตายหมดหนูด้วยหมูเด้งแล้ว พระราชาอย่าแพ้มันนะพระราชาอย่าแพ้หมูเด้งนะขอร้องละถ้านายแพ้หมูเด้งเนี่ยแสดงว่านายไม่สมควรจะเป็นพระราชา อ่ะผมคิดออกแล้วผมว่าหมูเด้งเนี่ยปล่อยปล่อยลูกบอลออกมาดีกว่าปล่อยลูกบอลผักนะครับนะปิ้วปิ้วนี่เนี่ยโอ๊ย มันยิงหมูเด้งได้ไงอ่ะยิงหมูเด้งลงคอได้ไงเนี่ยไอ้สองตัวนี้อ่ะแล้วต่อมาความสามารถพิเศษนะครับเอาเป็นหมูเด้งดิมีทักษะการหลบทุกรูปแบบนะครับนะดีไม่ว่าอาวุธอะไรที่ฟันเข้ามานะครับนะหรือว่าโจมตีระยะประชิดหมูเด้งหลบได้หมดนะฮะนี่พลังหมูเด้งเดี๋ยวหมูเด้งจะหลบให้ดูโอ้ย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 หมูโดนหมูเด้งหมูเด้งหลบซิกแซกว่ะ หมูเด้งบอกดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล เออหมูเด้งสู้มันนี่นี่หมูเด้งสู้ตายนะเว้ยอ่าแล้วต่อมาผมก็จะให้หมูเด้งมีตายเกิดด้วยนะครับฟีนิกซ์แล้วก็อุ้ยนี่ใช้พลังเหมือนปอบผีฟ้าไหมนี่หมูเด้งมีพลังเหมือนปอบผีฟ้านะครับ โหดไปแล้วดีดีใครจะสู้มันวะเนี่ยไม่เอาไม่เอาลบลบลบ อ่ะแล้วต่อมาผมก็จะให้หมูเด้งนะครับนั่นนี่ใช้พลังกัดได้เก่งด้วยนะครับโอเคมีพลังกัดเหมือนแวมไพร์นะครับนะดูดเลือดคนอื่น ไม่หมูเด้งไม่ใช่คนแบบนั้นในคลิปฉันเห็นแกชอบกัดคนอื่นเวลาคนอื่นจะจับแกน่ะแล้วต่อมามันก็จะชอบคำรามด้วยนะครับนี่ผมจะเอาคำรามนี่อ่านี่แล้วก็พุ่งตรงเหมือนมิโนทอร์นี่อ่ะแล้วต่อมาให้หมูเด้งติดปีกไหมนะผู้ชมมันน่ารักดีเหมือนกันนะ
ผมน่ารัก จ้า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 
เอาละครับตอนนี้นะครับเจ้าหมูเด้งบอก
สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ไหนเนี่ย
เจอกับฉันอย่างนั้นเหรอ <laughs> เจ้าหมูเด้งได้ข่าวว่านายนั้นมีชื่อเสียงมากเลยอย่างนั้นเหรอมากกว่าฉันซะตอนนี้อีกเพราะฉะนั้นแกจะมาขัดขวางความดังของฉันไม่ได้
ความดังคืออะไรผมไม่รู้ ผมเพิ่งเกิดมาได้แค่สองเดือนเอง
เออพูดจาย่องยองฉันอย่างนั้นเหรอไอ้หมูเด้งงั้นแกกินโครงกระดูกฉันไปซะเฮ้อเอานี่ไปกินพลังสามย่าฮ่าฮ่าโครงกระดูกนี่จะจัดการแกภายในสองสามวิตัวแกจะแหลกสลายเป็นผุยผงฮ่าฮ่าฮ่านี่เป็นไงเล่าไอ้หมูเด้ง
ไอ้ไอ้เจ็บครับเจ็บเอาเอะเอา ตาย
โอ้อะไรของมันวะน่ะโอ้นี่มันอะไรกันอย่าบอกนะว่าไอ้หมูเด้ง
นี่ผมมีพลังเกิดใหม่ครับเอาละเอาจริงแล้วนะเฟ้ย
โอ้อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยชิบหายแล้วอ้าวอ้าหมูเด้งมึงมีพลัง ฟีนิกซ์ของลาได้ไงวะ พวกเราคุ้มกันพระราชาไม่งั้นพระราชาจะตกอยู่ใต้อาณาของเจ้าหมูเด้ง
โอ้มันน่ารักจังเลยพวกทหารแกเป็นอะไรไป ฉันอยากเลี้ยงเจ้าหมูเด้ง
เอาล่ะพวกเราโจมตี
เฮ้ยจะทำอะไรผมเหรอครับเอาล่ะ
โอ้อะไรเนี่ยโอ้อ้าวอ้าวพวกเราหมูเด้งมันเป็นตัวบ้าอะไรวะน่ะมันไม่ใช่หมูมันไม่ใช่หมู
เฮ้ยแม่ผมคือฮิปโปครับผมมีความเร็วเท่าแสง
โอ้หมายความว่ายังไงตุ๊บอ้าวโอ้แม่งต่อยเราปิวเลยโอ้พระราชาครับพระราชาเห็นยังครับว่าหมูเด้งมันไม่ได้น่ารักขนาดนั้น
โอ้ฉันไม่สนฉันจะเลี้ยงมันฉันจะเลี้ยงมัน
คุ้มกันพระราชาเราเข้า
เฮ้พลังหมูเด้ง
ตู้ม แล้วคือเอาพลังของไซตามะมาใส่หมูเด้ง
หมูเด้งพลังสุดโหดครับผม
เฮ้อสวัสดีฉันชื่อชัดชาติตัวฉันไม่สามารถตีเข้าได้อย่างแน่นอน
เพราะว่าตัวฉันแข็งแกร่งที่สุดในประเทศไทย
ส่วนผมน่ารักที่สุดในประเทศไทยนะตอนนี้ครับผมเอาล่ะผมจะไปเข้าไปกอดคุณ ไปกอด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 
โอ้กูตั้งหลักไม่ทันโอ้ มึง หมูเด้งแกต่อยอาจารย์ชัดๆตรงนี้ครั้งเดียวไม่ได้นะเอาตายเลย เอาล่ะไม่ไหวแล้วนะครับนะ
โอ้พวกเราได้ข่าวแล้วว่าไอ้หมูเด้งตัวนี้มันไม่ใช่หมูเด้งธรรมดามันคือหมูเด้งปีศาจ
เพราะฉะนั้นต้องส่งจตุรเทพไปนะครับท่านผู้ชม
อย่าประมาทผมละกัน
ไอ้พวกจตุรเทพนางโง่
เฮ้ยนั่นไงเสียงจริงๆของไอ้ปีศาจหมูเด้ง
เอาละนะใครเปิดก่อนไม่ได้เปรียบหรอก
โอ้พวกเราเปิดก่อนเลยนี่โอ้โหใส่คอมโบเข้าไปโยนคอใส่เข้าไปน้ำแข็งใส่เข้าไปอัดเข้าไปนี่หอกอัดเข้าไป
เฮ้หมูเด้งบอกคิวๆครับ
โอ้มันตายแล้วมันตายแล้ว
หมูเด้งเกิดใหม่
โอ้พวกเราอะไรวะเนี่ยระวังด้วยโอ้เออเอาหมูเด้งหมูเด้งยังไงหมูเด้งบอก
หมูเด้งไม่มีวันตายครับผม
หมูเด้งเกิดใหม่ช่วยด้วยโอ้พวกเราลุมตีหมูเด้งโอ้มันมาบอกอะไรไม่รู้เรื่องเลยนะครับนะ
เฮ้อเอาละฉันคิดว่าเราได้จะจัดการหมูเด้งได้แล้วนะ เออ
อ้าว หมูเด้งตุย
โอ้ง่ายจริงๆด้วย
เอารับต่อมานะครับนะหมูเด้งนะฮะเจอกับไซตามะนะฮะโอ้โหไซตามะ
ฉันไม่กล้าต่อยหมูเด้งอ่ะฉันคิดว่านี่ไม่ใช่ปีศาจแล้วด้วยซ้ำฉันไม่รู้ว่าฉันเป็นฮีโร่ที่ถูกต้องหรือเปล่าที่ต้องมาต่อยฮิปโปตัวเล็กๆขนาดนี้
ถ้าแกไม่ต่อยฉันฉันจะต่อยแกนะ
โอ้ปากดีซะด้วย
โอเคเอาละเอาล่ะมาดูกันนะครับว่าไซตามะจะใช้บัตรลมแล้วบัตรล มปุ๊บตูมโอ้โหเป็นไงนะครับนะเอ้ย เอ้าเฮ้ยไซตามะเอ้ามึงตกได้ไงเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้โอ้เจ้าเฮ้ย ขอใหม่นะครับนะเนื่องจากหมัดลมนะครับโอ้โหไม่สามารถจัดการหมูเด้งได้ที่จริงก็จัดการได้แหละแต่นี่คือร่างต้นนะครับนะโอ้สวนร่างปีศาจมาแล้วครับ นี่คือร่างปีศาจมาเลย หมูเด้งแอนฟาโลนะครับอ้าว หมูเด้งชนะนะครับเนื่องจากไซตามะตก
ลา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 เอ้านี่อะไรเนี่ยว้าวนี่มันกองทัพปีศาจนี่นา ผมขอร่วมด้วยกับกองทัพปีศาจนี้ได้ไหมครับ
โอ้โหพวกเราน่าขำจริงๆเลยนี่คือกองทัพปีศาจที่น่ากลัวไอ้หนูแกเป็นแค่ฮิปโป เด็กตัวหนึ่งกลับบ้านไปซะจะถือว่าฉันไม่เอาเรื่องแก
ผมว่าคุณพูดอะไรสักอย่างผิดแล้วแหละ
อืมผิดอะไรอย่างนั้นเหรอ
คนที่ต้องพูดคำนั้นน่ะ
มันต้องเป็นฉันมากกว่าที่จะไม่เอาเรื่องแก
โอ้ไอฮิปโปนี่จัดการมันค้างคาวลุมดูดเลือดมัน
นี่จัดไป
ตูม ข้างข่าวโดนต่อยปิวโอ้อะไรวะเนี่ยไอ้นี่ไม่ใช่ฮิปโปธรรมดามันคือฮิปโปปีศาจมหาปลัยค้างคาวบินไปจัดการมันไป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 
นี่พวกเราดูดเลือดฮิปโปเร็ว
และโอ้โหพวกเราอะไรวะเนี่ยฮิปโปมันมีพลังเกินกว่าพวกเราไปมากโอ้โห
เอาละนะของจริงแล้วนะ
ไฟนะครับโอ้โหเอาละมันโกรธแล้วเว้ยมันโกรธแล้วระวังด้วยระวังด้วยคุ้มกันท่านยมทูตของเรานั่นคือบอสสูงสุดเออเออรู้สึกว่าจะตายนะครับทั้งหมดนะ โอ้พวกเราโดนเผา อ่าไอฮิปโปบ้านี่มันเผาเราฮู้ฮู้เหลือข้าคนเดียวแล้วเออข้าขอโทษไอ้หนูข้าขอโทษ
นี่ผมไม่สนใจหรอกครับ
โอ้นี่นะนี่เออเออแกฆ่าลูกน้องฉันเออแถมยังไม่ไว้ชีวิตฉันด้วยอ้าว ไอ้หมูเด้งแตก เอาละครับท่านผู้ชมต่อมานะครับเรามาลองเอ่อสร้างกำแพงนะครับนะจากพวกเผ่าอียิปต์พวกนี้นะครับมันสร้างกำแพงได้ดูดีว่าพวกเราสร้างกำแพงกันหมูเด้งแล้วเข้าดิเฮ้อหมูเด้งมันทำอะไรเราไม่ได้แล้วมันติดแล้วมันติดมันติด
ไอ้หมูเด้งไปไม่ได้
โอ้พวกเรามันได้ผลมันได้ผลกำแพงนี่ทับมันเลยนี่เฮ้อมันน่าจะตายแล้วแหละเฮ้อมันตายแล้วมันเสร็จเรามันเสร็จเราโอ้ว่าแต่อันนั้นตัวอะไรวะน่ะ
ตัวจริงอยู่นี่หมูเด้งกำลังเดินอยู่ ไปซ้ายขวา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 
อ่ะเอาล่ะคราวนี้กูจะโกงกูจะโกงกูจะโกงกูจะไม่ให้หมูเด้งพุ่งเข้าไปในกำแพงแขกมึงหมดแล้วหมูเด้งเออเอาพวกเราเหมือนมันมีคนช่วยว่าโอ้ดีเป็นไงล่ะเจอหมูเด้งใส่คอเข้าไปเออ
ความน่ารักของผมมันสุดยอดไปละครับน่ารัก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 
อ๋อพวกเราหมูเด้งแม่งโคตรเร็วเลยว่ะดูหมูเด้งดิโคตรคลั่งอ่ะดูดิดูดิ ไปแล้ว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 โอ้โหติดโอ้ติดกำแพงเออโดนกำแพงทับไปโอ้โหพวกเราทำกำแพงไม่อยู่แล้วเอากำแพงมันบังมันไม่ได้แล้วโอ้ตายเอาล่ะต่อมาแกต้องเจอกับฉันข้ากลับมาอยู่ในร่างเดิมแล้วปอบผีฟ้า ฮ่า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 เอาล่ะได้ข่าวว่าแกดังมากเลยนี่ตายซะตายนี่โอ้ไอหมอนี่สารมืดใส่มันไม่เข้าอย่างนั้นเหรอเอาล่ะงั้นเจอมือปีศาจ
ไอ้หมูเด้งเลยหมูเด้งเลยอ่ะ
โอ้โหโหมันง่ายประมาณนี้แหละ
คราวนี้หมูเด้งโกรธแล้วนะหมูเด้งเอาเพื่อนมาด้วย
โอ้ชิบหายแล้วอะไรวะเนี่ยตายซะตายโอ้โอ้ยมันเข้ามาเรื่อยๆแล้ว โอ้ยมันเป็นบ้าอะไรวะนะเอ้าเฮ้ยมันไม่ตายได้หว่าเฮ้ยมันมีพลังไอลาได้ไงวะเนี่ยเออเอาเอาแล้วเว้ยโอ้แล้วทุกตัวมีพลังตายเกิดหมดอะดูดิโอ้พวกเราโอ้ชิบหายกูแล้วชิบหายไม่ได้ไปหาเรื่องหมูเด้งเลยเอา
พวกเราลุมเตะมันลุมเตะมัน
อ๋อไม่อ้าวโอ้ยาโอ้โอ้โอ้
พวกเราลุมตีมันได้
นะครับ ไอ้พวกบ้าเอ้ยอย่ามายุ่งกับฉันไอ้หมูเด้งไอ้ฮิปโปแคล
เฮ้ยกูเพิ่งเกิดเว้ยกูไม่ได้ตัวแค่
นะครับโอ้โหอะไรวะเนี่ย อ่ะแล้วท่านผู้ชมต่อมาลองยืดไซส์หมูเด้งดูดิจะเป็นยังไงนะครับนะยืดไซส์อยู่ดิปุ๊บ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 หมูเด้งบวมไหมอ้าวหมูเด้งไม่บวมเว้ยเฮ้ยหมูเด้งไม่บวมนะครับนะ
หมูเด้งบอกหมูเด้ง
โกรธแล้วนะไฟ หมูเด้งโกรธแล้วนะ
หมูเด้งโดนแช่แข็งว่ะเหมือนตัวน่าจะติดบั๊กนะท่านผู้ชม
เอ๊ะคุณเป็นใครครับ
ขอบจังเลยฮะโอ้คลิปหมูเด้งนี่มันน่ารักจริงๆเลยโอ้ดูแต่หมูเด้งทั้งวันเลยชีวิตดีไอ้หมูเด้งนี่มันน่ารักจริงๆเลย
อ้าวสวัสดีครับ
โอ้โหหวัดดีว่าไงเจ้าหมูเด้งแกมันน่ารักจริงๆเลยนะนี่แหละเป็นเหตุผลที่ฉันเลยสร้างแก
อ๋อเหรอครับแล้วทำไมสร้างผมมาแบบนี้เนี่ยดูตัวผมสิเหมือนหมีดำผสมแหลดแล้วก็ผสมยังไงก็ไม่รู้
เออขอโทษทีนะ เวลาทุกอย่างมันเร่งรีบแต่ฉันสร้างเจ้ามาเนี่ยก็เพื่อให้คนดูได้ดูเลยนะจะบอกให้ขอบคุณมากจริงๆเดี๋ยวฉันจะไปดูแกต่อแล้วแหละแต่เป็นเวอร์ชั่นจริงๆอะนะส่วนแกมันตัวปลอมแกเนี่ยมันตัวปลอมส่วนแกมันตัวปลอมส่วนแกมันตัวปลอมตัวปลอม
ฮะตะกี้แกว่ายังไงนะ
เฮ้ยหมูเด้งนี่มันน่ารักขี้ขวโดเน่จริงๆเลย
เอาล่ะแกตาย
เออขอโทษทีนะพอดีเออฉันกำลังยุ่งดูตัวจริงของแกอยู่นะเพราะฉะนั้นฉันเลยไม่มีเวลาว่างที่จะ ลงมือทำด้วยตัวฉันเอง
หมูเด้งหมูเด้งนอนจับ